สวัสดีครับทุกคน วันนี้มางาน Jpx Family นะครับ ที่ เชอรี่ฮับสโตน จังหวัดกาญจนบุรีครับ วันนี้ก็นอนในรถตู้แล้ว วันนี้ได้นอนในรถแล้ว นอนในรถเป็นจริงจังเป็นทริปแรกแล้ว วันนี้ Jpx นะครับ จัดงานก็เลยได้มาเปิด Air Jpx เลยวันงานนี้เปิด Air Jpx นอนเลย นี่นะครับ ผมจะให้ดู นี่ เราก็เปิด Air Jpx เลย ตอนนี้ตั้งอุณหภูมิไว้นั่นเลยนี่อุณหภูมิในรถเราตอนนี้ นี่เห็นไหมไม่แน่ใจนะ ให้ดูก่อน ประมาณนี้เลย คืนนี้เราจะนอนในรถตู้เลย นี่นะครับ นี่เราจะนอนในนี่เลยคืนนี้ แล้วก็ที่เหลือก็ข้างนอกนี่เสียงมีดนตรีเสียงดังนะ ผมก็เลยเข้ามาไลฟ์สดข้างใน จะให้ดูบรรยากาศข้างนอก ข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มีดนตรีแสดง ครับคืนนี้เรา ปิดก่อน นี่นะครับ คืนนี้เรา เป็นจริงเป็นจังเป็นงานเป็นการละวันนี้ นี่เลยนอนนี่เลย เปิดแอร์เคลื่อนที่นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็ ให้ดูชม กันอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวส่วนบรรยากาศในงานส่วนอื่น เดี๋ยวกลับไป ตัดต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ชมกันนะครับ คืนนี้ก็จะได้ประมาณนี้ก่อน ให้ดูแค่บรรยากาศเฉยๆนะครับ มันก็จะเสียงดังอะนะเปิดออกไปอะ ก็ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ก็ถือว่านอนใช้ได้นะบรรยากาศนี่คืออากาศเรา นอนสบายแล้ว วันนี้มางานเขา ต้องเปิดตัวนี้เลย นี่ท่อลมก็ออกทางนี้เลย ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ โอเค ให้ดูบรรยากาศในงานได้ เสียงก็จะดัง จะประมาณนี้นะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเสียงดังแล้วครับ